ภาบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสกุสกุลเนานะเมื่อนนี้มาอยู่กับบ่าลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยจังใดก็ขอบฝากความภาและความคิดฮอดไปหาพี่และน้อง fc ทางฝั่งไทยและการต่างประเทศนําเดิอเนานะถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาละกะ็อย่าลืมกดไลค์ก,แกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางซองน้อยของเ่าลุยได้มีกำลังใจในการนําเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมืองไทยและการละล่าประเทศยุโรปอาเซียนาน,านี้มาให้ ไปพี่น้องใเบิ่องในสมยางเป็นปกติอะไรเนาะทุกคนสลับเรื่องราวดีๆในวันนี้เนะาะเบลุยสภาพว้พี่น้องไปเบื้องไปสมเรื่องราวดีๆของเด็กไทยหรือว่านักเรียนนักศึกษาที่เป็นอนุสนเยาวชนในที่ว่าน,น้อยหากะได้เจ็ดถึงแปดปีที่ว่ามีความสามารถหรือว่าเพื่อนได้ไปเฮ็ดกิจกรรมอันใดเบลุยเอยาวุา้ทุกคนที่ได้เข้าไปอยู่ในวัดแล้วกะ็ไปเอาข้อมูลนำ นักท่องเที่ยวหรือว่าสาวต่างชาติทุกคนป้าบรลุยเห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ตลึงแล้วก็โอ้แล้วก็ขอซื่นทรในสิ่งที่เด็กน้อยกลุ่มนี้กล้าเฮ็ดกล้าเข้าไปทักทายสบายดีสาวต่างชาติแล้วก็ขอ,ข,อข้อมูลโอหลมุมน,น,นําเพอนใดทุกคนป้ามันเป็นอะไรที่ว่าสุดยอดเลยเนาะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่บรลุยขอยกยก่องก็คือคุณครูหรือว่าวิาวธีการสอนของคุณครูรือวแบบวิธีการเหียนการสอน ยุ่ใน้องเรียนนัก้าวเนาะที่ว่าพาเด็กน้อยไปเอาข้อมูลนาสาวต่งางชาติแปบลบว่าลงตัวจริงให้หู้ตัวจริงเลยทุกคนป้ามันเป็นสิ่งที่ดีหลายเป็นการฝึกความก้าหาญให้แก่เด็กน้อยตั้งแต่ในน้อยไปทุกคนบ่ลุยกันจริงคิดว่าป้าแบบนี้เนะาะการศึกษาอยในประเทศไทยโดยเฉพาะมันเด็กน้อยจริงว่ามีความก้าหาญแลวก็มีความหู้มีความาสามารถาสลาดตั้งแต่อย่างในน้อยขึ้นไปทุกคนก็ควาะเป็ียนแบบอยา่าง ที่สุดทุกคนที่ได้พาเด็กน้อยไปาหาประสบการณ์ที่ลงตัวจริงแบบนี้เลยทุกคนมันเป็นอัน,นใดที่ว่าดีแล้วก็สอดค้องในสุดเนาะแล้วก็นอกจากเรื่องราวที่บุลยได้กลาวมาเขาก็จะมีเบือบ้องบรรยากาศยู่ในวัดโพทุกคนซึ่งว่าเป็นวัดที่มีซื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งอยู่ในกรุงเทพมหานครนั่นเองเนาะก็เอื่องบุลยก็ต้องขอขอบใจและก็ต้องขออนุญาตเด้อเรื่องราวดีๆนี้นะจากช่อง YouTube บ้านในบัว BN ทุกคนที่เพื่อนแนะนำเรื่องราวดีๆนี้มาให้เอาในเบิร์นสมและการบอลลูได้เห็นารายกาอดใจ布拉จิงแะนะนำเอามาเสนอมาแซแบ่งปันให้เพื่อนพี่น้องในเบอร์นสมอีกทีหนึ่งเนาะถ้าหากท่านใดเข้ามากะอย่าลืมเข้าเพียงละใจนั่งซองของเพื่อนนำเด้อพี่น้องเอาทุกคนเพื่อเป็นการสร้างเสเวลาเฮาไปเบิร์นสมอนนอมาพร้อมกันเลยเนาะเราจากบอลลการลาซาที่ฮับสมเดิน,น,นจบไปนะทุกคนไปเลย สวัสดีเพื่อนๆสบายดีสบายดีเนาะขอบคุณพี่ๆี่ทุกท่านนะครับที่มารับชมมาให้กำลังใจในการดูคลิปของบ้านแอมไฟทั้งสองคลิปสามคลิปนะครับขอบคุณมากมากเลยครับคลิปนี้ผมพาพี่ๆี่ทุกท่านมาที่วัดโพอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้มาตามติดการทำกิจกรรมของน้องน้อนักนักเรียนตัวน้อยๆครับมาทำโครงการโครงงาน กับนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ<อ>นะครับที่มาเที่ยววัดโพแล้วน้องๆตัวน้อยเย,ยาวชนของชาติได้ทำอะไรมาทำอะไรที่นี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตอนนี้ก็ให้พี่ๆได้ชมบรรยากาศที่วัดโพนะครับเรามา <c oughs> ที่บริเวณอ ผงพระปรางนะครับสีราชการสวยงามมากๆครับพี่พี่ครับที่วัดอันนี้เป็นวัดที่แป๊กขนาดทุกคนเนาะบัลลยกับบุกเฮดมานี่เพื่อนวัดเนาะมีลวดลายแบบนี้เนาะทุกคนเป็นบอกสังเกตมึงเนาะประตูทางเข้าเจดีสีราชการนะครับตรงนี้สวยงามมากๆจะเห็นว่าท่องเที่ยวหลายๆคนนะครับชอบมาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับบริเวณเจดีสีราชการมี ความแตกต่างกันไปนะครับสีสันสวยงามมากๆนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มาถ่ายรูปครับส่วนนี้ก็เป็นพระนาคปกครับะตรงนี้ก็มีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติครับมากล่าบบหา้บูชาขอพรเนาะแล้วก็มาถ่ายรูปกันโอ้สวยงามึ้นตะเบียนเป็นจารึกโมนะครับมรดกแห่งความทรงจำของโลกนะครับ จารึกวัดโพได้ถ่ายทอดเรื่องราวทางพระพุทธศาสนาทางวรรณกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจาลึกเรื่องลูซีดัดตนที่มีความเป็นสากลและเป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์เป็นอย่างมากครับโอ้สำคัญเนาะวัดต้นนี้เนาะวัดโพจึงเป็นมาอะไรแห่งแรกของประเทศครับที่จะลึกความรู้ต่างๆเป็นจํานวนมากนะครับถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาถึงปัจจุบันและก็เผยแพร่ไปสู่ผู้คนทั่วโลกให้ได้รับรู้เรื่องราว ดีๆต่างๆของประเทศไทยครับเราจะเห็นว่ามีนักเรียนนักศึกษาทุกรุ่นทุกวัยมาทําโครงงานมาทําโครงการที่นี่เพื่อนํำไปเผยแพร่นะครับแล้ววันนี้ก็เช่นเดียวกันมีน้องๆตัวน้อย,อยมาทําโครงการนี้เช่นกันอีกสักครู่เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่บริเวณหน้าวิหารพระนอนครับในท่องเที่ยวจากหลากหลายประเทศครับ มารวม,มตัวกันอยู่ที่บริเวณหน้าวิหารพระนอนอครับในแต่ละวันวิหารพระนอนก็จะต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกชาติ<อ>ทุกประเทศทั่วโลกครับม,มาอยู่ที่นี่นะครับมาชมความสวยงามม,มาชมความวิจ,จิตรการตาที่บริเวณวิหารพระนอนอเราจะเห็นว่าผู้คนคึกคักมากๆตลอดทั้งวันนะครับ การมาเที่ยวชมวัดโพก็จะมีพี่ๆมากุเทศนะครับคอยอธิบายกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆให้นักท่องเที่ยวได้เข้าใจนะครับก่อนที่จะเข้าไปภายในวิหารพานนอนนะครับโอ้เด็กนอนอะตอนนี้จะเป็นคิดของชาติครับจะมาทําโครงการทําโครงงานนะครับเพื่อส่งคุณครูวันนี้ก็มีคุณครูมาคอย ควบคุมดูแลนะครับนักน้องๆทุกคนน่ารักมากพอได้เอกสารแล้วก็ไปสอบถามนะครับขอความคิดเห็นจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติดูปฏิกิริยาของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับยิ้มแย้มแจ่มใสมากแล้วก็ให้ความร่วมมือกับน้องเยาวชนของพวกเราน่ารักมากนะครับนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับดูสีหน้า ท่าทางของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเห็นเยาวชนของไทยกล้าหาญนะครับแล้วก็แสดงออกแบบนี้ก็ยิ้มครับผมขออนุญาตเบอร์หน้าน้องๆไว้นะครับเนื่องจากขอให้เป็นติดส่วนบุคคลของน้องเขานะครับโอ้สุดยอดเลยเนาะปฏิกิริยาผมเห็นสีหน้าท่าทางและก็อาการของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยเฉพาะฝรั่งครับนั่งยิ้มในเห็นความน่ารักของน้องๆน,<ะ>นะครับที่มาขอข้อมูลมนักท่องเที่ยวเกอให้ความร่วมมือด้วยนะครับ <c oughs> นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสองคนนั่งยิ้มอยู่นานครับ <c oughs> สักพักหนึ่งน้องๆก็ไปลุมเลยครับเพื <c oughs> ่อที่จะไปขอข้อมูลนะครับ<อ>และเกอนักท่องเที่ยวเกอให้ความร่วมมือครับน่ารักจริงๆครับภาพแบบนี้เนาะ การที่จะทำะโครงการหรือโครงงานอะไรทุกอย่างของน้องๆนักศึกษาหรือว่าน้องนักเรียนครับต้องลงพื้นที่สถานที่จริงนะครับเราจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนเราจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและประสบการณ์ที่น้องๆอ,ง <c oughs> อได้จะเป็นประโยชน์กับตัวน้องเองด้วยในวันข้างหน้า <c oughs> นะครับโอ้โอสุดยอดเลยเนาะแบบนี้แล้วเด็กไทยถึงว่า เก่งในกาพัฒนาขนาดเราทุกคนเนาะน่าจะได้ภาษาอังกฤษพร้อมในเด็กน้อยกลุ่มนี้เนาะเรียกว่าคุณครูเองใช้สถานที่ได้ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็เป็นประโยชน์กับน้องๆจริงๆครับ ภายในวัดโพเองก็จะมีนักท่องเที่ยวครับคึกคักตลอดเวลาครับและก็หลากหลายประเทศมากๆนะครับที่มารวมตัวอยู่ที่นี่นะครับบรรยากาศก็คึกค,คักครับวัดโพเป็นสถานที่ที่รวมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไว้เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ไปมาง่ายครับขึ้นเรือมาจากวัดวัดอรุณนะครับ มาทางด้านท้ายด้านหลังของวัดโพก,ก็สามารถทะลุเข้ามาภายในวิหารพระนอนมาชมพระพุทธสยญาติที่สวยสดงดงามได้เลยครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เสียค่าธรรมเนียมนะครับเข้าชมส่วนชาวต่างชาติเองก็เข้าฟรีครับออขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องนน้อยๆให้นะครับขอบคุณมากๆเลยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปขอบใจเด้อเจ้าของคลิปเนาะที่นำเอาเรื่องราวดีๆนี่มานําเสนอให้ในเบองในสมทุกคนสวัสดีครับสบายดีเอาเป็นยังไงเน้อเป็นอลจทีได้เบิ้งในสมเรื่องราวดีๆของเด็กน้อยไทยที่เพื่อนมีความสามารถและก็มีความใจกลาที่ เข้าไปหานักท่องเที่ยวหรือว่าสาวต่างชาติที่เพื่อนกำลังนั่งส่งวัดโผล่ฮันยูเนาะและก็สิ่งที่ประทับใจเวลาเฮาเบิ้งก็เห็นสาวต่างชาติเพื่อนก็นยินดีต้อนรับแล้วก็ให้ความหัวมือโดยการยิ้มแย้มแจ่มใสแบบว่าเต็มใจช่วยเด็กกุ้มนางก้าวที่เข้าไปทักทายสบายดินแล้วก็ไปเอาข้อมูลเพื่อเป็นข้อมูลให้แก่เด็กน้อยแล้วก็เป็นข้อมูลที่จะนําไปรายงานต่อคุณครูข,ของเพื่อนที่มีกิจกรรม กังก้าวทุกคนทำเป็นอะไรที่เห็นแล้วก็สุดยอดเลยเนาะที่ว่าสร้างความเข้มแข็งลการสร้างความที่ว่าสร้างความเข้มแข็งแลัการสร้างความกาหาตั้งแต่ในน้อยพี่ไปทุกคนมันเป็นสิ่งที่ดีหลายเพื่อหให้เด็กน้อยอก้าวขึ้นมาสู้ระดับสร้างก็คือระดับประเทศเราข้างนอก,น,อกอนั่นก็นย่งจะก,ก้าวสู้ไประดับสากลนี้ทุกคนมันเป็นการพัฒนาที่ว่าดีหลายแลก็เป็นสิ่งที่ควน จะพาเด็กน้อยในยุคปัจจุบันนี้ให้มีความสามารถและกล้าเฮ็ดกล้าทำดังแถวเห็นท่านทุกคนมันเป็นสิ่งที่ดีหลายสลับเบ่าลุยคิดแต่ถ้าหากว่าพี่น้องมีความคิดเห็นใดๆการคอมเมนต์โอ้ลมการเป่าลุยอยู่ในใคอมเมนต์ใดเด้อเราก็จะแลกเปลี่ยนทอดถอนบทเรียนนำการทุกคนอะไรดีเข้าก็เอาไปเป็นบทเรียนอนาคตอะไรที่มันบุดีเข้าก็ควรจะศึกษาไปพร้อมกันและการทอดทอนบทเรียนนำการให้มันดีขึ้นกว่าเก่านะทุกคน สำหรับวันนี้บอลุยกะจะขออำลาพัดจ,จ้างมี่พี่น้องไปเพียงสักนี้เด้อขอขอบพกขอบใจเนาะที่พี่พี่น้องในมาเบิกเรื่องราดีๆของบอลุยที่นำเสนอไปสุดท้ายนี้บอลุยกะขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย